วันนี้รับบิดช้อ p ปิ้งมาพร้อมกับชุดเครื่องประดับที่สุดแห่งอัญมณีล้ำค่ากับชุดทับทีมและไพลินแท้ล้อมเพชรสวิตจากแบรนด์ทองซิรีที่จะทำให้ผู้ที่สวมใส่ดูเลอค่ามีระดับสมฐานะดูดีมีออร่าคุณนายเสริมสเสน่ห์เมตตาเสริมโชคลาภบารมีพร้อมเป็นเจ้าของได้แล้วที่รับบิดช้อ p ปิ้งที่นี่ที่เดียว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับส้มแล้วก็พอยลี่นะคะคุณผู้ชมค่ะถ้าเราพูดถึงเครื่องประดับที่ช่วยในการยกเสริมบุคลิกภาพให้เราดูดีดูมีฐานะดูเปล่งและสมีคุณนายนะคะแน่นอนค่ะเครื่องประดับที่ได้รับความนิยมมากๆนะคะก็คือการใส่อัญ,ญมณีค่ะไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอนะคะจี้ต่างหูนะคะหรือแม้แต่แหวนสร้อยข้อมือนะคะทั้งหมดนี้เนี่ยล้วนจะทำให้เราดูดีมีระดับมากๆเลยค่ะและว,วันนี้ค่ะเราอยู่กับแบรนด์ทองสิรินะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเขามากับดีไซน์ที่สวยหรูอย่างที่ส้มบอกไปนะคะคือคุณสามารถเลือกใส่กับชุดอะไรก็ได้ค่ะคุณผู้ชมที่สําคัญค่ะวันนี้มากัน2เซตเลยไม่ว่าจะเป็นเซตทับทิมแล้วก็ไพลินร้อมเพชรน,นั่นเองนะคะคือต้องบอกเลยว่าคุณแม่จ๋าสามารถใส่ไปไหนก็ได้ใส่อยู่บ้านก็ได้ mm hmm. ไม่ต้องใส่ยกเซตก็ได้สามารถแยกกันใส่ก็ได้เพราะว่าอะไรเครื่องประดับทุกชิ้นจากแบรนด์ทองสิรินั้นส้มมีความเชื่อมโยงกันคือจะใส่แบบเต็มเซต แบบที่เราใส่กันอยู่ก็ได้หรือว่าอยู่บ้านอยากจะสบายๆแต่ก็ไม่ทิ้งความมีออร่าคุณนาย <No. S 1> นะคะก็สามารถเลือกใส่เป็นต้มหงต้ม,ตมหูหรือแม้กระทั่งออกงานบวชงานบุญก็สามารถใส่เซตนี้ได้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะใช่แล้วค่ะอย่างตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเริ่มกันที่เซตที่ส้มใส่อยู่นะคะสวยงามมากนะคะนี่คือเซตทับทิมค่ะความเชื่อโบราณเขาบอกกันแบบนี้ค่ะคุณแม่ว่าใครที่ใส่เซตทับทิมนะคะเปรียบเสมือนว่าคุณเป็นราชาคุณจะมีพลังอํานาจมี บารมีนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วที่สําคัญเลยนะคะคุณจะดูดีดูเปล่งและสมีคุณนายนะคะมีความมั่งคั่งร่ารวยแล้วมีเมตตาค่ะในหนึ่งชุดนะคะคุณแม่ขาประกอบด้วยค่ะจี้ทับทิมแท้นะคะนี่เป็นของแท้นะประมาณ1.0นะคะถึง1.5กรัตนะให้เป็น1เม็ดใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะคุณแม่ล้อมด้วยเพชรสวิตนะคะจํานวน19เม็ดพร้อมกับสร้อยคอโลหะผสมเคลือบทองคํา 24K เคไลเกลียวอิตาลีค่ะยาว18นิ้วนะคะ ราค่า2,140บาทพอลี่สวยงามมากเลยนะคะสวยมากะะรสร้อยผ่านไปแล้วจี้ผ่านไปแล้วนะคะคุณแม่มาต่อก,กันที่โอตาแล้วสวยงามมากนะคะชี้เงินได้เงินชี้ทองได้ทองค่ะคุณแม่แหวนทับทิมลูมินัสนะคะขนาด8.6ม mm, ลเมตรนะคะให้ไปเลย1เม็ดแบบนี้อ่ะเห็นมามเน่เห็นมายสวยมากเลยนะคะแล้วก็แหวนนะคะล้อมด้วยเพชรสวิตนะคะจำนวน16เม็ดด้วยกัน มาดูกันต่อส่วนตัวเรือนนะคะเป็นแหวนโลหะผสมเคลือบทองคํา 24k แล้วแหวนค่ะสามารถปรับนะะให้ดูเลยค่ะส้มเป็นคนที่นิ้วเล็กนะคะสามารถปรับไซส์ได้ตามขนาดคุณแม่เลยนะคะมูลค่ากว่า890บาทยังไม่พอดีงามมาก,กว่านั้นนะคะอันนี้ใส่แยกได้จ้าเป็นต่างหูทับทิมบลูมินาสนะคะขนาด8 6มมตรนะคะให้ไปเลยก็คือด้านซ้ายเนาะแล้วก็ด้านขวาก็คือ1คู่นะคะลอมด้วยเพชรสวิตนะคะจํานวน4 10เมตรนะพร้อมกับ ตัวการเป็นโลหะผสมเคลือบทองคำ 24K 1คู่นะคะมูลค่า1,190บาทค่ะยังไม่พอนะคะคุณแม่ในเซตค่ะมีสร้อยข้อมือทับทิมลูมินัสนะคะขนาด8 6มิลิเมตรนะคะนี่ให้ไปเลย3เม็ดใหญ่ๆนะคะล้อมด้วยเพชรสวิทจำนวนรวม56เม็ดด้วยกันนะคะตัวสร้อยค่ะเป็นโลหะผสมเคลือบทองคำ 24K นะคะแล้วก็ตรงข้อมือค่ะคุณแม่ขาให้ดูเลยนะคะนี่เห็นไหมคะสามารถปรับ ขนาดได้นะคะตามข้อมือคุณแม่เลยนะคะมูลค่ากว่า1,390บาทได้ โอ้โหเซ็ตทัพทีมว่าสวยแล้วคุณผู้ชมอีกหนึ่งเซ็ตที่พลาดไม่ได้เช่นเดียวกันค่ะชมขานั่นก็คือเซ็ตของไพรินนั่นเองนะคะที่พลีก,กำลังสวมใส่อยู่และที่สําคัญคุณผู้ชมขาตํารานุพรัตโบราณได้กล่าวไว้ว่านะคะเซ็ตนี้นะ,ค,ะคุณผู้ชมขาการที่เราเลือกใส่ไพรินเนี้ยเขาบอกว่าให้คุณด้านความร่ํารวยความรักและก็ความเมตตาแก่ผู้สวมใส่และที่สําคัญค่ะคุณผู้ชมเขาบอกเลยค่ะว่าเซ็ตนี้นะคะในส่วนของการเลือกใส่ไพรินเนี่ยติดอันดับท็อป5ของโลกของเครื่องประดับ เลยที่คนให้ความนิยมในการใส่และเท่านั้นยังไม่พออยากให้คุณผูชมได้ดูใกล้ๆค่ะว่าในส่วนของจี้ห้อยคอนะคะส้มพอมาเป็นสีของไพลินแท้แบบนี้น้ำหนักประมาณ1.0ถึง1.5กรัต1เม็ดนะคะร้อมด้วยเช่นเดียวกันเลยคุณผู้ชมขากับเพชรสวิทนะคะจำนวน19เม็ดพร้อมกับสร้อยคอโลหะผสมเคลือบทองคำ 24k ลายเกลียวอิตาลี ความยาวนะคุณผู้ชมขา18นิ้วมูลค่ากว่า2,140บาทแต่เอาจริงๆคุณผู้ชมขาต้องบอกเลยว่า คือคุณภาพเขาเกินราคาแล้วนะคุณผู้ชม<จ>สวยมากๆเลยเท<ช>่านั้นยังไม่พอค่ะมาในเซ็ตเช่นเดียวกันอันนี้เราได้ไปด้วยเลยสําหรับแหวนนะคะไพลินลูมินัสค่ะคุณผู้ชมตัวนี้ต้องบอกเลยว่าขนาด8ปคูณหมมตรนะคะหเพชรล้อมรอบไปด้วยเพชรสวิทจํานวน6 6เมตรตัวเรือนค่ะแหวนโลหะผสมเคลือบทองคํา 24K และที่สําคัญเหมือนส้มเลย แหวนค่ะคุณแม่สามารถปรับไซส์ปรับขนาดได้เพราะว่าเราสองคนเนี่ยเป็นคนที่ข้อมือเล็ก<า>ตัวนิ้วเล็กนะคะก็สามารถปรับระดับ ปรับขนาดให้เข้ากับตัวบุคคลได้เลยคือเรียกว่าสวมใส่แล้วไม่หลุดไม่ร่วงไม่เสียบุคลิกแน่นอนนะคะตัวนี้ค่ะคุณผู้ชมข่ามูลค่ากว่า890บาทนะคะและเท่านั้นยังไม่พอค่ะอีกหนึ่งความรักชิรี่<อ>ความหรูหราค่ะคุณผู้ชมข่ามาพร้อมกับต่างหูเลยใส่แล้วดูดีใส่แล้วมีพลงังมีความแม่ตาและมีออร่ามากๆเพราะอ,อะไรคุณผู้ชมให้ดูเลยต่างหูไพลินลูมินัสนะคะขนาด8,6คูณมิลลิเมตรค่ะคุณผู้ชมจำนวน2เม็ดก็คือด้านซ้ายและด้านขวานะคะ ร้อมรอไปด้วยค่ะเพชรจากสวิตนะคะจำนวนนะคะ40เม็ด ตัวก้านโลหะค่ะผสมเคลือบทองคำ24เคนหนึ่งคู่อันนี้มูลค่ากว่า1,190บาทและปิดท้ายกันอีกหนึ่งอย่างค่ะที่หลายๆคนชื่นชอบในเรื่องของการใส่มากเลย <ừ> ก็คือในตัวของสร้อยข้อมือนั่นเองค่ะคุณแม่คาต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นไพลินลูมินัสขนาด8คูณ6มิลลิเมตรจำนวนนะคะ3เมตรเลยคุณผู้ชมล้อมรอบนะคะไปด้วยเพชรสวิตนะคะจำนวนรวม56เมตร ตัวสร้อยโลหะผสมเคลือบทองํา 24K สามารถปรับขนาดได้อย่างที่ส้มให้คุณแม่ได้ดูเลยค่ะว่าไม่ว่าจะข้อมือเล็กข้อมือใหญ่สามารถปรับขนาดได้สิ่งนี้ค่ะมูลค่ากว่า1390บาทค่ะ<อ><อ>แม่่ะเอาจริงๆนะสวยงามเลอค่าใส่แล้วดูมีตังมากเลยค่ะส้มใส่เซ็ตทับทิมนะคะคอยลี่ใส่ไพลินค่ะชอบเซ็ตไหนเลือกได้เลยทั้งทับทิมหรือไพลินนะคะเซต<ะ><ะ>ละปกติเนี่ย5,610บาทแต่ แต่วันนี้ถ้าไม่รู้จะเลือกเซตไหนทับทิมก็สวยไพลินก็ดูดีจัดไปเลยทั้ง2เซตนะคะแต่พิเศษมากเลยค่ะวันนี้ถ้าคุณแม่โทรทัน50สายแรกนะเราแถมฟรีนะคะต่งหูเพชรสวิตแท้ให้อีก1คู่มูลค่า690บาทรวมทั้งหมดเลยนะคะทั้งเซตหลักและของแถมนะ6,300บาทแต่วันนี้แบรนด์ของทองสิริเขาจัดให้ค่ะจ่ายเพียงแค่999บาท999บาทเท่านั้นค่ะและที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมคะ่ะ รับประกันถึง6เดือนเลยนะคะในกรณีที่เพชรสวิตหลุดนะคะหรือว่าพลอยหลุดและที่สําคัญค่ะคือเรามีใบรับประกันให้ด้วยนะคะว่าอัญมณีของเราเป็นของแท้และที่สําคัญอีกหนึ่งอย่างเลยคือมีการการันตีนะคะจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่อยู่ในสาขาประเทศไทยว่าอัญมณีทุกชิ้นที่คุณแม่ได้ไปคือของแท้มีใบรับประกันเรียบร้อยไว้วางใจได้เพระเาะฉะนั้นรีบโทรเลยค่ะ วันนี้รับบิ t ช้อ p p i n g มาพร้อมกับชุดเครื่องประดับที่สุดแห่งอัญมณีล้ำค่ากับชุดทับทีมและไพลินแท้ล้อมเพชรสวิสจากแบรนด์ทองสิริที่จะทำให้ผู้ที่สวมใส่ดูเลอค่ามีระดับสมฐานะดูดีมีออร่าคุณนายเสริมสเสน่ห์เมตตาเสริมโชคลาภบารมีพร้อมเป็นเจ้าของได้แล้วที่รับบิ t ช้อ p p i n g ที่นี่ที่เดียว โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ค่ะ Ra b b ิ t Shopping นะคะขอเสนอชุดของขวัญสุดล้ำค่านะคะมีให้เลือกระหว่างเซตทับทิมแท้ล้อมเพชรและไพลินแท้ล้อมเพชรในชุดจะประกอบไปด้วยค่ะจี้ทับทิมแท้หรือว่าไพลินแท้นะคะน้ำหนักประมาณ1.0ถึง1.5กรัดนะคะ1เม็ดล้อมรอบไปด้วยเพชรสวิตจํจำนวน19เม็ดพร้อมกับสร้อยคอโลหะผสมเคลือบทองคำ 24K ลายเกลียวอิตาลีความยาว18นิ้วมูลค่ากว่า2,140บาทค่ะ แหวนทับทิมลูมินัสนะคะหรือว่าไพลินลูมินัสค่ะขนาด8คูณ6มิลิเมตร1เม็ดล้อมรอบไปด้วยเพชรสวิทจำนวน16เมตรตัวเรือนแหวนผสมโลหะเคลือบทองคำ 24k สามารถปรับขนาดได้มูลค่ากว่า890บาท ต่อกันที่ต่างหูทับทิมลูมินัสหรือไพรินลูมินัสขนาด8คูณ6มิลิเมตรค่ะ2เม็ดล้อมรอบไปด้วยเพชรสวิตจำนวนรวมกว่า40เม็ดนะคะตัวก้านโลหะผสมเคลือบทองคำ 24K 1คู่มูลค่ากว่า1,190บาทต่อกันด้วยสร้อยข้อมือทับทิมลูมินัสหรือว่าไพรินลูมินัสค่ะขนาด8คูณ6มิลิเมตรจำนวน3เม็ดนะคะล้อมรอบไปด้วยเพชรสวิตค่ะตัวสร้อยโลหะผสมเคลือบทองคำ 24K ค่ะจำนวนรวม5 56เมตรสามารถปรับขนาดได้นะคะมูลค่าก,กว่า1,390บาทและถ้าโทรเข้ามาทานเป็น50สายแรกค่ะแถมฟรีทันทีไปเลยกับต่างหูเพชสวิทแท้อีก1คู่มูลค่าก,กว่า690บาท มูลค่าทั้งหมดนะคะรวมของแถมอยู่ที่6,300บาทแต่พิเศษค่ะเราให้คุณจ่ายแค่เพียง999บาทเท่านั้นรับประกัน6เดือนในกรณีที่เพชรสวิตและพลอยหลุดนะคะสามารถโทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์08 5 187 3 111 ย้ำนะคะ0851873111หรือสั่งซื้อง,ง่ายๆค่ะเพียงแอดไลน์ตาม QR code ที่ขึ้นอยู่บริเวณหน้าจอนั่งรอรับสินค้าของเราได้ที่บ้านเลยนะคะเพราะว่ามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กับเจ้าของแบรนด์ทองสรินะคะต้อนรับันเลยดีกว่ากับคุณขวัญสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุคณผู้ชมครับัมาแบบนี้ก่อนอื่นต้องถามเลยค่ะถึงที่มาที่ไปนะคะของเครื่องประดับนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวของไพลินแล้วก็ทับทิมค่ะคุณขวัญได้เลยครับทองสริของเรานะครับ อยู่ในตลาดขายส่งนะครับทั้งในประเทศแล้วเราก็ส่งออกนอกประเทศด้วย <ฮะ S 1> เราอยู่มาถึง30ปีละเพราะฉะนั้นการที่เราจะดีไซน์หรือว่าจะทําเครื่องประดับมาสักชิ้นเนี่ย <ฮะ S 1> เราต้องไปถึงแหล่งต้นตอ <ฮะ S 1> ผมเรียนให้ทราบว,ว่าราคาวันนี้นะคุณได้ราคาแบบ หน้าเหมืองเลย,ยเหมือนอคุณไปรอที่เขาขุดออกมาแล้วเจรานายเลยนะแต่เราทําให้เสร็จเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ไปเอาหินสวยๆหรือพลอยอัญมณีทั้งทัพทีมและไพลินนะครับาามาจากเหมืองมาเจรานายกันที่จันทบ,บรุรีและเรามีทีมงานดีไซน์นะฮะออกมาให้คุณเนี่ยดูดีดูไม่เชยนะครับและดูหรูหราในทุกโอกาสคุณสามารถแยก ใส่ได้ในทุกๆโอกาสที่คุณต้องการจะไปเดินตลาดก็ได้ละไปงานบุญก็ได้ล้<ะ>งานแต่งก็ได้แล้วเพราะฉะนั้นทองสิริของเราเนี่ยคิดถึงคุณผู้ชมเป็นหลักว่าราคาแบบเนี้ยเบาๆแบบเนี้ยเราจัดมาให้วันนี้แบบเต็มๆเลยล่ะครับ<ะ>โรงงานของเรานะครับเป็นโรงงานที่ใช้คนไทยในการออกแบบ และอย่าลืมว่าไทยเนี่ยเราเป็นเซ็นเตอร์หรือเป็นฮับในการส่งออกไปทั่วโลกนะมูล uh huh. ค่าตลาดการส่งออกของประเทศไทยในเรื่อง uh huh. อัญมณีนี้เป็นแสนล้าน uh huh. เพราะฉะนั้นเราเป็นคนไทยเนาะ uh huh. เราทำไมต้องใส่ของแพง uh huh. วันนี้ทองสรีเลยนําเสนอจี้พลอยไพลินและทับทิมซึ่งเป็นของแท้ๆนะครับ uh huh. และมาแบบงดงามแบบนี้คุณผู้ชมครับ ของแบบนี้คุณจะเดินไปในตลาดเนี่ยคุณคิดว่าพลอยแท้ทั้งไพลินและทับทิมแบบนี้จะราคาเท่าไหร่แต่วันนี้ทองสริเราจัดโปรโมชั่นจริงๆและยังการันตีว่าของเราเนี่ยของแท้นะครับจากการเอาพลอยเนี่ยไปเซอร์แลบสวิสที่มีสาขาในประเทศไทยแล้วนะ เรายังการันตีมีการการันตีถึง6เดือนเพชรพลอยหลุด<ช>อ,อยากให้ดูใกล้ๆว,ว่าสีที่คุณจะได้เนี่ย<ช>แวววาวงดงามขนาดนี้นะครับ<ช>สีน้ําเงินก็เป็นสีน้ําเงินที่ดูหรูหรา<ช>สีแดง<ช>ดูแล้วสดชื่นนะครับ<ช>แดงสดเลยใส่แล้วมีบารมีใ,<ช>ใส่แล้วก็ เพิ่มราศีกันนะครับทั้ง2ชนิดนี่แหละครับต้องบอกเลยว่าเล่นแสงมากๆจใส่แล้วดูมีออร่าคุณนายขึ้นมาเลยเราจะมาขายกันแบบนี้โดยที่ที่คุณผู้ชมจะแน่นอนได้อย่างไรว่าเราเป็นของแท้นอกจากผมส่งพลอยไปเทสให้แล้วนะครับผมจะมาเทสสดๆให้ดูในรายการว่าจี้ทุกชิ้นที่คุณได้รับไปเนี่ยเป็นของแท้แน่นอนมากครับโดยเราใช้เครื่องเขาเรียกว่าเจมเทสเตอร์นะครับในการเทสพลอย เขาจะเทสความแข็งของพลอยถ้าทับทีมกับไพลินของแท้เนี่ยความแข็งของเขาจะรองจากเพชร<โอ>คือ9 m o โ<อ>มสเกลเครื่องตัวนี้จะทำงานโดยการพอเราจี้ลงไปที่พลอยปุ๊บเข็มเข,า,ขาจะเด้งขึ้นไปจนถึงคำว่ารูบี้ซึ่งแปลว่าทับทีมไพลินซึ่งแปลว่าซัฟไฟ ทับทีมสีแดงนะครับไพรินสีน้ําเงิน <ฮะ S 2> สวยทั้งสองสีและเป็นพลอยที่ยอดนิยมที่สุดในโลกล่ะครับก็อย่างที่บอกไงว่าวันนี้ถ้าคุณแม่ตัดสินใจไม่ถูกนะก็เอาไปเลยทั้งสองเซต,ตนะคะคท,ทับทีมแล้วก็ไพรินเนาะอย่างความเชื่อก่อนถ้าเป็นเซตทับทิมที่ใส่อยู่เขาบอกว่าเพิ่มพลังอํานาจบาร,รมีมนะคะความ<ช>ร่ารวยนะคะมีเมตตาด้วยถูกไหมคะเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์เรียกโชคนะคะคุณผู้ชมที่สําคัญคือใส่แยกก็ได้ใส่ทั้งเซตก็ได้อ่ะคือดีงามมากจริงๆเนะ วันนี้เนาะใช่แล้วค่ะและที่สําคัญนะคะเอาเป็นว่าวันนี้คุณแม่เปิดมาเจอเราสคนคือโชคดีมากๆค่ะพูดว่านี่คือโชคดีอันดับแรกก่อนเลยที่จะได้ในราคาดีๆไปเพราะต้องเรียนถามคุณขวัญตรงๆเลยว่าถ้าแม่ๆอยากจะออกไปเลือกซื้อกันเองตามราคาท้องตลาดเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้โอ้โหผมจะบอกว่าพลอยแท้นะอัญมณีแท้ๆนะต่อเม็ดที่เราให้ไปเนี่ยหนึ่งกรัตถึงหนึ่งกรัตครึ่งนะครับทางท้องตลาดเนี่ยตั้งแต่คุณภาพ มีการขายกันเป็นหลักพันถึงหลักหมื่นบางเม็ดสวยๆเนี่ยเป็นแสนนะถ้าโทรมาทาน50สายแรกผมยังมีของขวัญเป็นกิฟตไปให้อีกหนึ่งคู่ก็คือเพชรนะครับเพชรซีแซดข้างละหกมิลซึ่งเขาจะมีลักษณะแวววาวดั่งเพชรแท้ถ้าเป็นเพชรแท้ก็ข้างละหนึ่งกะละจ้าใส่ไปเสริมให้หน้า ทองสมีราศีกันละครับโปรวันนี้นะคะคุณผู้ชมก็อย่างที่บอกว่าถ้าคุณแม่โทรทานเป็น50สายแรกนะคะก็จะได้เป็นเซ็ตทั้งหมดวันนี้ที่เราบอกไปพร้อมกับต่างหูนะคะที่ล้อมด้วยเพชรสวิตแท้อีกหนึ่งคู่นะคะมูลค่า690บาททั้งหมดนี้ราคาเต็มค่ะ6,300าบาทวันนี้คุณแม่ค่ะสวยดูดีแต่ไม่ต้องจ่ายแพงแต่ได้ของดีด้วยนะคะจากแบรนด์ของทองศิริค่ะจ่ายเพียงแค่999บาทเท่านั้นค่ะย้ําเลยว่าต้องรีบตัดสินใจเลยจะ ซื้อให้ตัวเองหรือซื้อฝากใครเป็นของขวัญก็ดูดีมีมูลค่ามากๆค่ะยังไม่พอนะคะคุณผู้ชมวันนี้นะคะแบรนด์ของทองสิริเนี่ยเขามีรับประกัน6เดือนด้วยใช่ไหมคะใช่ครับเราจะมีการรับประกัน6เดือนของคุณแบบใส่ในประจําวันเนี้ยแล้วเบอรเอิญเพชรพลอยมันหลุดเพราะเราฝ<ช><ช>ังนะเราไม่ได้ติดกาวหนามเตยของเขาอะนะครับเราสามารถเคลมให้คุณได้ทันทีในกล่องคุณจะได้เป็นใบเซอร์ติฟิเคตเล็กๆอะนะครับจะเขียนไว้ว่าคุณได้พลอย แท้ๆไป1เม mm ็ด hmm. และจะเป็นการรับประกัน6เดือนในกรณีที่เพชรพลอยหลุดแต่คุณมั่นใจอีกอย่างก็คือเราส่งพลอยของเราทุกเม็ดเนี่ยนะครับไปยังแหลบจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งมีสาขาอยู่ในประเทศไทยเป็นแบินเ international มั่นใจได้เลยครับว่าคุณได้ของแท้แน่นอนแหละครับออของแท้ราคาดีแบบนี้นะคะ,ะที่สําคัญเลยนะคะคุณผู้ชมว,วันนี้ถ้าได้ไปชอบแน่นอนเพราะว่างานดีงานสวยมากต้องแบรนด์ของทองสิริออเท่านั้นใครอยากได้นะคะสามารถซื้อได้เลยตามเบอร์ด้านล่างค่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณขวัญมากเลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ วันนี้รับบิ s ช้อปปิ้งมาพร้อมกับชุดเครื่องประดับที่สุดแห่งอัญมณีล้ำค่ากับชุดทับทีมและไพลินแท้ล้อมเพชรสวิทจากแบรนด์ทองสิริที่จะทำให้ผู้ที่สวมใส่ดูเลอค่ามีระดับสมฐานะดูดีมีออร่าคุณนายเสริมสเสน่ห์เมตตาเสริมโชคลาภบารมีพร้อมเป็นเจ้าของได้แล้วที่รับบิ s ช้อปปิ้งที่นี่ที่เดียว โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ค่ะ Rabbit Shopping นะคะขอเสนอชุดของขวัญสุดล้ำค่านะคะมีให้เลือกระหว่างเซตทับทิมแท้ล้อมเพชรและไพลินแท้ล้อมเพชรในชุดจะประกอบไปด้วยค่ะจี้ทับทิมแท้หรือว่าไพลินแท้นะคะน้ำหนักประมาณ1.0ถึง1.5กรัตนะคะ1เมตร ล้อมรอบไปด้วยเพชรสวิสจำนวน19เมตรพร้อมกับสร้อยคอโลหะผสมเคลือบทองคำ 24k ลายเกลียวอิตาลีความยาว18นิ้วมูลค่ากว่า2,140บาทค่ะแหวนทับทิมลูมินัสนะคะหรือว่าไพลินลูมินัสค่ะขนาด8คูณ6มิลิเมตร1เมตรล้อมรอบไปด้วยเพชรสวิสจำนวน16เมตรตัวเรือนแหวนผสมโลหะเคลือบทองคำ 24k สามารถปรับขนาดได้มูลค่ากว่า890บาทต่อกันที่ต่างหูทับทิมลู ูมิเนสหรือไพลินลูมิเนสขนาด8คูณ6มิลลิเมตรค่ะ2เมตรล้อมรอบไปด้วยเพชรสวิตจำนวนรวมกว่า40เมตรนะคะตัวก้านโลหะผสมเคลือบทองคำ 24K 1คู่มูลค่ากว่า1,190บาทต่อกันด้วยสร้อยข้อมือทับทิมลูมิเนสหรือว่าไพลินลูมิเนสค่ะขนาด8คูณ6มิลลิเมตรจำนวน3เมตรนะคะล้อมรอบไปด้วยเพชรสวิตค่ะตัวสร้อยโลหะผสมเคลือบทองคำ 24K ค่ะจำนวนรวม56เมตรสามารถ ขนาดได้นะคะมูลค่ากว่า1,390บาทและถ้าโทรเข้ามาทานเป็น50สายแรกค่ะแถมฟรีทันทีไปเลยกับต่างหูเพชรสวิตแท้อีก1คู่มูลค่ากว่า690บาท มูลค่าทั้งหมดนะคะรวมของแถมอยู่ที่6,300บาทแต่พิเศษค่ะเราให้คุณจ่ายแค่เพียง999บาทเท่านั้นรับประกัน6เดือนในกรณีที่เพชรสวิตและพลอยหลุดนะคะสามารถโทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์08-5-187-3-111านย้ำนะคะ08-5-187-3-111 หรือสั่งซื้อง่ายๆค่ะเพียงแอดไลน์ตาม QR code ที่ขึ้นอยู่บริเวณหน้าจอนั่งรอรับสินค้าของเราได้ที่บ้านเลยนะคะเพราะว่ามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะคุณผู้ชมคะเครื่องประดับนะคะชุดทับทิมแล้วก็ไพลินล้อมเพลสนะคะเลอค่ามีระดับสมฐานนะและที่สำคัญก็คือสามารถใส่แล้วเนี่ยเสริมสเสน่ห์เมตตาและทำให้ดูมีออร่าคุณนาย เสริมโชคลาภแล้วก็บารมีด้วยค่ะทั้งหมดนี้นะคะคุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่999บาทค่ะแต่ถ้าโทรมาทานนะเป็น50สายแรกนะคะแถมฟรีทันทีเลยค่ะตังคูเพชสวิทเท้อีกหนึ่งคู่นะคะมูลค่ากว่า690บาทค่ะมูลค่ารวมทั้งหมดทั้งสิ้นเลยนะคะ6300บาทเลยนะใช่แล้วค่ะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมขาส้มดีใจนะคะกับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะที่ได้ของดีของสวยของเนียบนะคะคุณผู้ชมย้าว่านี่คือของแท้ไม่ว่าจะเป็นจี้ไพลินหรือจี้ทับทิมแท้ใครซื้อไปได้ของแท้แน่นอนนะคะ,ะคุณมค่าคุณราคามากแลนะที่ส้มใส่อยู่นะคะคุณผู้ชมเขาบอกความเชื่อนะคะทับทิมหมายถึงอำนาจบารมีค่ะและการมีพลังนะคะคุณผู้ชมเพรานะฉะนั้นนะคะใครใส่แล้วยิ่งใส่ยิ่งปังนะคะยิ่งมั่งคั่งล่ำรวยแล้วก็มีเมตตา โห oh, ทับ<อ>ทีมว่าสวยแล้วนะคะ,คะอีกหนึ่งเซตที่ไม่อยากจะให้ตัดจาย<อ>ควรจะเลือกไปทั้ง2เซ็ตเลยค่ะแม่เพราะว่าที่พลิยใส่อยู่ก็คือเซ็ตของไพลินนั่นเองนะคะเขาบอกเลยค่ะว่าเสริมในเรื่องของความร่ํารวยนะคะโชคลาภและก็ความรักอันนี้ต้องบอกเลยคุณผู้ชมค่ะว่าขับผิวได้เป็นอย่างดีใส่แล้วมีออร่ามากๆคุณผู้ชมและเป็นัญ,ญมณีนะคะที่ติดท็อป5ของโลกเลยกับความนิยมที่คนชอบใส่กันนะคะคุณแม่คะซ้่งเป็นคนหนึ่งนะเวลาที่เราใส่ของ สวยของที่ดีแล้วของที่มีราคาอุ้ตายรักค่ะเราแฮปปี้ค่ะเกิดความมั่นใจนะคะวันนี้เซตที่เราให้คุณแม่ได้เลือกนะคะส้มก็คือเซตทับทิมนะคะพอยลี่คือเซตไพลินยำ้ำว่าวันนี้คุณแม่ได้ไปจี้ที่ได้ไปเป็นของแท้ค่ะถ้าคุณซื้อทับทิมก็จะได้เป็นทับทิมแท้ถ้าคุณซื้อไพลินก็จะได้จี้ที่เป็นจี้ไพลินแท้ฉะนั้นวันนี้ถ้าเลือกไม่ถูกเอาไปเลยทั้ง2เซตค่ะซึ่งมูลค่ารวมกว่านะคะ ,5610 บบาทค่ะแต่วันนี้พี่ขวัญบอกแล้วนะคะ ว่าถ้าโทรทันจาเป็น50ใส่ายแรกนะคะแถมฟรีค่ะต่างหูเพชรสวิตแท้สวยๆนะคะเพชรวิ้งๆเลยค่ะเพชรตุ้มๆไปเลยนะคะให้อีกหนึ่งคู่มูลค่า690บาททั้งหมดนี้ทั้งเซ็ตหลักและของแถมค่ะราคาเต็ม6,300บาทแต่วันนี้ทองซิริ จัดให้ราคาเพียงแค่999บาทเท่านั้นค่ะใช่เลยค่ะย้าว่าใน999บาทนี้ค่ะคุณผู้ชมยังมีการรองรับรับประกันถึง6เดือนเต็มเลยนะคะกรณีที่เพชรสวิตหลุดนะคะหรือว่าพลอยหลุดนะคะและที่สําคัญอีกหนึ่งอย่างค่ะคือมีการส่งตัวจี้นะคะไปการันตีมาเลยค่ะจากสถาบันจากสวิตเซอร์แลนด์ประจําประเทศไทยนะคะว่าจี้เม็ดกลาง เป็นของแท้นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าหาซื้อเซ็ตที่หรูหราแบบนี้ในราคาย่อมเยาวต้องพูดอย่างนี้เลยคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์แน่นอนไม่อยากให้พลาดจริงๆร,ราคาเทียบเท่ากับหน้าเหมืองแต่อยู่บริเวณหน้าจอของคุณแล้วรีบยกหูโทรศัพท์โทรเข้ามาได้เลยค่ะเอาละค่ะแล้ววันนี้หมดเวลาแล้วนะคะคุณผู้ชมสุดท้ายนี้โทรให้ทันโทรให้ติดเพราะว,ว่ามีจํานวนจํากัดนะคะ,คะเอาละค่ะ,ะ,คะวันนี้เราสองคนลาไปแล้วเจอกันได้ใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้รับบิ s ช้อ p ปิ้งมาพร้อมกับชุดเครื่องประดับที่สุดแห่งอัญมณีล้ำค่ากับชุดทับทีมและไพลินแท้ล้อมเพชรสวิตจากแบรนด์ทองสิริที่จะทำให้ผู้ที่สวมใส่ดูเลอค่ามีระดับสมฐานะดูดีมีออร่าคุณนายเสริมสเสน่ห์เมตตาเสริมโชคลาภบ,บารมีพร้อมเป็นเจ้าของได้แล้วที่รับบิดช้อปปิ้งที่นี่ที่เดียว โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ค่ะ Rabbit Shopping นะคะขอเสนอชุดของขวัญสุดล้ำค่านะคะมีให้เลือกระหว่างเซตทับทิมแท้ล้อมเพชรและไพลินแท้ล้อมเพชรในชุดจะประกอบไปด้วยค่ะจี้ทับทิมแท้หรือว่าไพาลินแท้นะคะน้ำหนักประมาณ1.0ถึง1.5กรัตนะคะ1เมตร ล้อมรอบไปด้วยเพชรสวิสจำนวน19เมตรพร้อมกับสร้อยคอโลหะผสมเคลือบทองคำ 24k ลายเกลียวอิตาลีความยาว18นิ้วมูลค่ากว่า2,140บาทค่ะแหวนทับทิมลูมินัสนะคะหรือว่าไพลินลูมินัสค่ะขนาด8คูณ6มิลิเมตร1เมตรล้อมรอบไปด้วยเพชรสวิสจำนวน16เมตรตัวเรือนแหวนผสมโลหะเคลือบทองคำ 24k สามารถปรับขนาดได้มูลค่ากว่า890บาท ต่อกันที่ต่างหูทับทิมลูมินัสหรือไพรลีนลูมินัสขนาด8คูณ6มิลลิเมตรค่ะ2เม็ดล้อมรอบไปด้วยเพชรสวิตจำนวนรวมกว่า40เม็ดนะคะตัวก้านโลหะผสมเคลือบทองคำ 24K 1คู่มูลค่ากว่า1,190บาทต่อกันด้วยสร้อยข้อมือทับทิมลูมินัสหรือว่าไพรลีนลูมินัสค่ะขนาด8คูณ6มิลลิเมตรจำนวน3เม็ดนะคะล้อมรอบไปด้วยเพชรสวิตค่ะตัวสร้อยโลหะผสมเคลือบทองคำ 24K ค่ะจำนวนรวม 5 6เมตรสามารถปรับขนาดได้นะคะมูลค่ากว่า1,390บาทและถ้าโทรเข้ามาทานเป็น50สายแรกค่ะแถมฟรีทันทีไปเลยกับต่างหูเพชรสวิตแท้อีก1คู่มูลค่ากว่า690บาท มูลค่าทั้งหมดนะคะรวมของแถมอยู่ที่6,300บาทแต่พิเศษค่ะเราให้คุณจ่ายแค่เพียง999บาทเท่านั้นรับประกัน6เดือนในกรณีที่เพชรสวิตและพลอยหลุดนะคะสามารถโทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์08-5-1-8-7-3-111านย้ำนะคะ08-5-1-8-7-3-111 หรือสั่งซื้อง่ายๆค่ะเพียงแอดไลน์ตาม QR Code ที่ขึ้นอยู่บริเวหน้าจอนั่งรอรับสินค้าของเราได้ที่บ้านเลยนะคะเพราะว่ามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ